สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบสอง กันยายนปี สองห้าหกหก ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบทางเทคนิคโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดห้าสองสาม จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบห้าจุดห้าสี่ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงแรงหนุนจากสกุลเงินฝั่งเอเชียที่แข็งค่าด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำออก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบสี่จุดแปดเก้า ตัน ด้านเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าเล็กน้อยเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้ไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามขณะที่ตลาดนะคะมุ่งความสนใจไปที่การเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนสิงหาคมที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อดังกล่าวนะคะคาดจะถูกนำไปประกอบการพิจารณาปรับเปลี่ยนนโยบายดอกเบี้ยในการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท แนวต้านอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ สิบสอง กันยายนปี สองห้าหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะ ราคาคงที่
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามมารับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ